สวยงามไหมครับ ต้นน้อยหน่า นะครับ ร่องรอยของการตัดต้นเขายังอยู่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับ อ่านี่เป็นร่องรอยการตัดต้นนะครับ นี่ลำต้นที่ใหญ่ ๆ นะครับ เราตัดต้นน้อยหน่าแล้วแตกออกมาแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ สวยงามครับ อีกไม่นานก็จะออกดอกแล้วก็ ออกลูกแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ปลูกอยู่ใกล้ๆกับสละอินโดนะครับ แล้วก็ต้นเงาะเหมือนกันครับ ทุกพื้นที่เนี่ย เราจะจัดสรร แล้วก็ปลูกเข้าไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไหนต้นไหนที่ออกผลผลิต ให้เรา ถูกใจเราเราก็เก็บไว้นะครับ ต้นไหนที่ เราไม่ชอบต้นเงาะเนี่ย เราก็ตัดทิ้งได้นะครับ เนี่ยครับ ปลูกเขาไว้เลยครับ ใกล้ๆกัน ต้นน้อยหน่าก็ได้กินลูกครับ เนี่ยคือศัตรูของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดการนะครับ เนี่ยศัตรูเพื่อนๆเห็นไหมครับ พวกหนอนนะ เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยครับ เมื่อวานเนี่ยเราได้ฉีดยา เนี่ยตายแล้วนะครับ หนอนตายแล้ว เนี่ยฮะเนี่ยฮะ อ่าตายเลยนะครับเพื่อนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลเนี่ย หนอนก็จะมากัดกินใบของเขาจนหมดเลย เมื่อวานนะครับ เราฉีดยา ก็ทำให้เจ้าหนอนเนี่ยตายได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ